สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของนิวข่าวค่ำนะครับ วันนี้เราเจอกันวันพุธที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ อยู่กับเราสองคนเช่นเคยครับ ผมสรัญพัฒน์ตั้งไพศาลธนกุลครับ
ดิฉันตะวันรุ่งเตี๋ยประดิษฐ์ค่ะ
เช่นเคยนะครับ เราเริ่มต้นรายการด้วยข่าวอันเป็นมงคลนะครับ แล้วก็สร้างความปลาบปลื้มใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ เป็นวันแรกสำหรับการจำหน่ายเหรียญที่ระลึกระดับแพรแถบเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สอง รูปแบบด้วยกัน
ใช่ค่ะ ก็จะมีแบบบุรุษกับแบบสตรีนะคะ ถ้าแบบบุรุษเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวให้กล้องเนี่ยซูมเข้ามานะคะ ก็จะได้เห็นแบบบุรุษนะคะ ส่วนแบบสตรีนี่นะคะ อันนี้แบบบุรุษก่อนนะคะ นี่เป็นแบบสตรีค่ะ นี่ก็จะมีโบแบบนี้
ใช่ครับเปิดจำหน่ายทั้งหมด
นี่นะคะ
สอง รูปแบบนะครับ แต่ว่ามีจำนวนจำกัดนะคุณตะวันรุ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็สามารถไปสั่งจองกันได้เนี่ย เจ็ดสิบหก พื้นที่ทั่วประเทศเลยที่หน่วยของกรมธนารักษ์นะคะ
ใช่แล้วครับ ราคาเหรียญละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้ากันหน่อยนะครับ ที่กรมธนารักษ์นะครับ ก็มีคนไปเข้าคิวรอซื้อเป็นจำนวนมากเลยนะครับ เห็นบอกว่าคิวแรกเนี่ยมาตั้งแต่ตีสี่นะครับคุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับ ประชาชนเข้ามารอต่อคิวเพื่อที่จะซื้อเหรียญที่ระลึกเป็นจำนวนมาก มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกในการกดบัตรคิว และเข้าซื้อณจุดขาย ถึงแม้ว่าจะมีคนมาเยอะนะครับ แต่ก็ไม่เกิดความติดขัดแต่อย่างใด ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ คิวแรกมาตั้งแต่ตีสี่ อย่างคุณพี่ท่านนี้ครับ จ่าสิบเอกประเสริฐจีระพิษณุกุล เป็นข้าราชการทหารบำนาญ อดีตกองพันทหารม้ารักษาพระองค์นะครับเปิดเผยกับทีมข่าว นิว18 ของเราครับ บอกว่ามาจากโรงพยาบาลรามาธิบดีตั้งแต่ช่วงตีห้า
โอ้โฮ
ไปตีห้าแต่ว่าได้คิวที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม
อ๋อ ก็แหมคิวแรกเขามาตอนตีสี่นะคะ
เออ พี่บอกว่าทุกครั้งที่มาแล้วก็มีการจัดจำหน่ายเหรียญที่ระลึกก็จะมาซื้อเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกอยู่เสมอด้วยความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์ และรู้สึกภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยครับ
โอ้มาตั้งแต่ตีห้าแล้วครับ
มาตั้งแต่ตีห้าได้คิวที่
หนึ่งร้อยห้าสิบสามครับ
ห้าสิบสามตอนนี้ก็ได้รับเหรียญไปแล้ว
ครับเอ่อ
ปกตินี่เรามาซื้อเหรียญที่ระลึกบ่อยบ่อย
บ่อยครับ
ทำไมถึงมาซื้อครับ
มาผมเอ่อเป็นข้าราชการเป็นทหารผ่านศึกครับภูมิใจครับเอ่อภูมิใจได้เกิดมาเป็นคนไทยนะ
หลังจากนี้ก็จะเก็บให้ลูกไว้ให้ลูกที่หลาน
ครับ เก็บเป็นที่ระลึก
ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะคือคุณประภาเชยประทุมอายุ หกสิบเอ็ด ปี บอกว่ามาจากเขตดินแดงกรุงเทพมหานครค่ะ ก็มาถึงตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งนะคะ ได้คิวที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
<chuckles> ครับ
ปกติเนี่ยจะมาสั่งจองและซื้อเหรียญที่ระลึกเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เพื่อเก็บสะสมแล้วก็รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้หยิบขึ้นมาดู เพราะว่าทุกเหรียญนั้นจะบอกเรื่องราวเหตุการณ์ในสมัยนั้นๆ เพื่อบอกเล่าต่อให้แก่ลูกหลานได้ฟังกันค่ะ
เอ่อมาจากเขตดินแดงค่ะลูก
มาตั้งแต่
ค่ะ มาตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่งได้คิวที่
ใช่ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าเก้า
แต่ว่าเลขสวยด้วย
ใช่ค่ะเลขมงคลค่ะแล้วเดี๋ยวก็
วันนี้ตั้งใจมาซื้อกี่เหรียญครับ
<laughs> ตั้งใจมาซื้อสี่เหรียญลูกค่ะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาจำกัด
แค่สองเหรียญค่ะ อ่า
ปกติเรามาซื้อเหรียญที่ระลึกบ่อยบ่อย
ประจำตั้งจองเหรียญปกติแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา ที่เป็นชุดใหญ่หนึ่งสี่เก้าเก้าอ่ะค่ะ
คือเก็บสะสม
สะสมใช่ค่ะ สะสมมาตลอดตั้งแต่นู่นแหละมันมีความสุขลูก ที่จะได้ดูว่านี่นี่อ่าพศนี้นี่คือจะเก็บเกือบทุกรุ่นค่ะ
เราได้ย้อนอดีตว่า
เยอะใช่ถึงเราไม่อยู่แล้วตรงจุดนั้นก็ต่อไปลูกลูกหลานๆคิดว่าน่าจะได้ดูค่ะ
ย้ำนะครับคุณผู้ชมเหรียญเนี่ยมีทั้งหมดสองรูปแบบแบ่งเป็นแบบของบุรุษแล้วก็สตรีนะครับราคาเหรียญละ หนึ่งพันหกร้อย บาทผลิตจำกัดเพียงแค่ ห้าแสน เหรียญเท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ไปจองเขาก็จะมีการจำกัดสิทธิ์กันหนึ่งคนต่อสองเหรียญนะครับเนื่องจากว่าจะได้กระจายให้กับพี่น้องประชาชนได้จับจองกันอย่างทั่วถึงนั่นเอง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะให้คุณผู้ชมได้ติดตามสารคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ชุดเฉลิมพระเกียรติมหากษัตราธิราชบรมขัตติยราชนะคะ แล้วก็มีในตอนที่ สิบสอง นะคะ จะเป็นตอนพระราชพิธีบรมราชาภิเษกค่ะ
พระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพระราชพิธีที่สำคัญที่สุดต่อการดำรงพระราชสถานะของพระมหากษัตริย์ที่มีสืบต่อมาทุกยุคทุกสมัย เป็นพระราชพิธีที่มีความศักดิ์สิทธิ์แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมอันงดงามและเป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ทรงพระเกียรติยศอันสูงสุด การเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์จะทรงรับการบรมราชาภิเษกเฉลิมพระปรมาภิไธยเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีลำดับขั้นตอนสำคัญตามโบราณราชประเพณีประกอบด้วยพระราชพิธีสงฆ์พระมุรธาภิเษกในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกถือเป็นพิธีต้นในการขึ้นดำรงพระราชฐานะพระมหากษัตริย์ซึ่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จประทับณมณฑปพระกยาสนานเพื่อส่งพระมุรธาภิเษกจากสหัสธาราเป็นน้ำเจือด้วยน้ำเบญจสุทธคงคาและน้ำศักดิ์สิทธิ์จากสระสี่สระซึ่งเคยแต่งเป็นน้ำสงพระมุรธาภิเษกสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชมาแต่โบราณกาล นอกจากนี้ยังเจือด้วยน้ำอภิเษกซึ่งทำพิธีพลีกรรมตักน้ำในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศเชื่อว่าเป็นการนำความเป็นสิริมงคลบังเกิดแก่ผู้ปกครองพระราชอาณาจักรให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปโดยทรงพระภูษาเสวตพัตรทรงสะพักขาวขลิบทองประทับบนอุทุมพรราชอาสน์ต่างไม้มะเดื่อและจะผินพระพักตร์สู่ทิศบูรพาเป็นราชประเพณีมาแต่โบราณเพื่อยังความผาสุกสวัสดิพิพัฒนมงคลแก่อาณาประชาราษฎรทุกหมู่เหล่าและความวัฒนามั่นคงของประเทศชาติ เมื่อเสร็จสิ้นพระราชพิธีสงฆ์พระมุรธาภิเษกแล้วสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์บรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์เสด็จออกณพระที่นั่งไพศาลทักษิณประทับบนพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ภายใต้พระบวรเสวตฉัตรที่ซึ่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะประทับทรงรับน้ำอภิเษกและน้ำเทพมนต์ พิธีถวายน้ำอภิเษกนี้มีความหมายว่าเพื่อให้ทรงแผ่พระราชอาณาจักรปกครองประชาชนทั่วทั้งแปดทิศ โดยทรงผินพระพักตร์ไปทั้งแปดทิศได้แก่ทิศบุรพาเป็นปฐมทิศอาคเนย์ทิศทักษิณทิศหรดีทิศประจิมทิศพายัพทิศอุดรทิศอีสานทิศบุรพา พระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์คือตั่งสันฐานแปดเหลี่ยมทำด้วยไม้มะเดื่อตามความเชื่อที่ว่าไม้มะเดื่อเป็นที่ประทับของพระอิศวรพระวิษณุและพระพรหม การนำไม้มะเดื่อมาเป็นพระที่นั่งสำหรับพระมหากษัตริย์จึงหมายถึงพระองค์ทรงมีฐานะเป็นดั่งสมมุติเทพ ภายหลังจากทรงรับน้ำอภิเษกแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จประทับณพระที่นั่งภัทรบิฐภายใต้นพปฎลมหาเศวตฉัตร ผินพระพักตร์ไปยังทิศบูรพาหรือทิศตะวันออกสุดเสียงสังแล้วพระราชครูอ่านเวสสรรเสริญไกรลาศแล้วกราบบังคมทูลเฉลิมพระปรมาภิไธย ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระสุพรรณบัตรจารึกพระปรมาภิไธยเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์เครื่องขัตติยราชวราภรณ์เครื่องขัตติยราชูประโภคพระแสงราชสาตราวุธตามลำดับ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสวมพระมหาพิชัยมงกุฎและมีพระปฐมบรมราชโองการซึ่งเป็นพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจดูแลราชอาณาจักรสืบต่อไป และทรงหลั่งทักษิโณทกตั้งพระราชสัตยาธิสถานเพื่อทรงตั้งพระราชหฤทัยปฏิบัติพระราชกรณียกิจปกครองอาณาประชาราษฎร์ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารให้มีความสุขและบำรุงราชอาณาจักรให้พร้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์และมีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป
ในโอกาสนี้นะคะ รัฐบาลขอเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าค่ะ รวมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเสด็จออกณสีหบัญชร พระที่นั่งสุทไธสวรรค์ปราสาท โดยร่วมกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดีและพร้อมเพรียงกัน ในวันจันทร์ที่ หก พฤษภาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
เราจะพักกันครู่เดียวนะครับ ช่วงหน้าคุณผู้ชมติดตามรายการ New Talk นะครับ วันนี้คุณอภิรักษ์จะพูดคุยกับคุณเป๊ปซี่ หรือว่าคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์นะครับหลังจากที่ไปที่เกาหลีเหนือมา
ค่ะ
วันนี้จะมาพูดคุยกันหน่อย ความรู้จักทำความรู้จักกับเกาหลีเหนือมากขึ้น
ค่ะ
มีหลากหลายมุมมองครับ ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศเกาหลีเหนือด้วย
อืม
เดี๋ยวติดตามกันนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ในเวลาหนึ่งทุ่มตรงกลับมาติดตามนิวข่าวค่ำกันต่อ โดยเฉพาะประเด็นร้อนค่ะ กับการที่กกตยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้น ได้วินิจฉัยในประเด็นการคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อ ล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญมีมติไม่รับคำร้อง เพราะอะไรนั้นเดี๋ยวรอติดตามในช่วงหนึ่งทุ่มตรงค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ